อย่าลืมกดติดตามช่อง Next Gen Motor เพื่อรับชมรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ ข่าวสารล่าสุด และบทวิเคราะห์เจาะลึกจากเราสำหรับวันนี้เราขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รีวิวรถ SUV รุ่นใหม่ล่าสุด Mitsubishi Pajero ปี 2027 ถ้าคุณเป็นแฟนรถ SUV ที่มีสไตล์สปอร์ตสมรรถนะเหนือชั้น และเทคโนโลยีทันสมัยคุณจะไม่ผิดหวังกับรุ่นใหม่นี้อย่างแน่นอน Pajero ใหม่ผสมผสานความแข็งแกร่งแบบดั้งเดิมของ Mitsubishi กับการออกแบบที่ทันสมัย และวิศวกรรมชั้นสูง SUV คันนี้เตรียมเปลี่ยนนิยามของรถอเนกประสงค์ขนาดใหญ่ ด้วยพลังที่เพิ่มขึ้นความสะดวกสบายที่ดียิ่งขึ้นและฟีเจอร์ดิจิทัลล้ำสมัย รูปลักษณ์ภายนอกของ Pajero 2027 โดดเด่น ตั้งแต่แรกเห็น Mitsubishi ใช้แนวทางการออกแบบที่เฉียบคมและโฉบเฉี่ยวมากขึ้น ด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่แบบใหม่ ไฟหน้าเลดดีไซน์ล้ำ และตัวรถที่ยกสูงขึ้น เพื่อบ่งบอกถึงความพร้อมลุยทุกเส้นทางเส้นสายรอบคันดูบึกบึน และกล้ามชัดเจนล้ออัลลอยมีให้เลือกตั้งแต่ขนาด 19 ถึง 21 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยด้านท้ายของรถติดตั้งไฟท้ายเลดทันสมัยฝาท้ายดีไซน์สะอาดตาและกันชน หลังที่มีลุคสปอร์ตลงตัวกับรูปลักษณ์โดยรวม ด้านขุมพลัง Pajero ใหม่มีเครื่องยนต์ให้เลือกหลากหลายขึ้นอยู่กับตลาด และรุ่นย่อยรุ่นพื้นฐานมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์ 2.4 ลิตร พร้อมระบบไมล์ไฮบริดให้กำลังประมาณ 250 แรงม้าส่วนรุ่นที่แรงกว่านั้น ใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์ V6 ขนาด 3.0 ลิตร ซึ่งให้กำลังสูงสุดเกือบ 300 แรงม้าเหมาะสำหรับการลากจูง และขับทางไกลเครื่องยนต์ทั้งสองจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่ตอบสนองดีเยี่ยมและทุกรุ่นมา พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Super All Wheel Control ของ Mitsubishi เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่บนทุกสภาพถนน ภายในห้องโดยสารของ Pajero ถูกออกแบบมาให้หรูหรา และใช้งานได้จริงแผงคอนโซล และเบาะนั่งใช้วัสดุคุณภาพสูง พร้อมแสงไฟตกแต่งภายในที่ปรับได้เบาะหนังเดินได้สวยงามในรุ่นสูงสุดเบาะนั่งรองรับผู้โดยสารได้สูงสุด 7 คน โดยแถวที่ 2 สามารถเลื่อนได้เพื่อเพิ่มความสะดวกในการเข้าแถว 3 ผู้โดยสารด้านหลังก็ได้รับความสะดวกสบายจากช่องแอร์ส่วนตัวและพอร์ตชาร์จ USB 4 เทคโนโลยีภายใน Pajero ปี 2027 นั้น ทันสมัย และครบครันด้วยหน้าจอสัมผัสขนาด 12.3 นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมา พร้อมระบบนำทางในตัวการสั่งงานด้วยเสียง และอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่าน OTA รุ่นท็อปมีหน้าจอมาตรวัดแบบดิจิทัล เต็มรูปแบบ Head Up Display ระบบกล้องรอบคันและชุดเครื่องเสียงพรีเมียม 12 ลำโพงรวม ถึงจอสำหรับผู้โดยสารตอนหลังเหมาะกับครอบครัวที่ต้องการความบันเทิงขณะเดินทาง ด้านระบบความปลอดภัยก็จะเต็มเช่นกัน Pajero ใหม่ มาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ล้ำสมัย ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนระบบเตือนจุดอับสายตาระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติ และระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติสำหรับทางหลวงตัวถังของรถถูกเสริมความแข็งแรงให้ปลอดภัยยิ่งขึ้น พร้อมถุงลมนิรภัยหลายจุดและระบบยึดเบาะสำหรับเด็ก เมื่อขับขี่จริง Pajero มอบประสบการณ์ที่มั่นใจ และนุ่มนวลช่วงล่างถูกปรับจูนให้เหมาะกับทั้งการขับในเมือง และการลุยทางงอฝุ่น พวงมาลัยตอบสนองแม่นยำระบบขับเคลื่อนปรับการทำงานตามสภาพถนน ได้อัตโนมัติมีโหมดการขับให้เลือกหลายแบบเช่น Eco Sport Snow และ Off-Road เพื่อตอบสนองสไตล์การขับของแต่ละคน Mitsubishi Pajero ปี 2027 คือก้าวใหม่ของแบรนด์ที่รวมความแข็งแกร่งแบบดั้งเดิม เข้ากับความหรูหรา และเทคโนโลยีล้ำสมัยเหมาะกับผู้ที่ชื่นชอบการผจญภัยแต่ไม่อะ